ที่ลงทุน dollar cost average แล้วประสบความสำเร็จ เพราะเราไปใช้เงินร้อน เพราะเมื่อใดก็ตามที่สมมติว่าเราทำ dollar cost average ไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าสินทรัพย์ราคาสินทรัพย์ของเรา ซึ่งอาจจะมาถึงหุ้นด้วยเนี่ยลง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 แล้วถึงเวลาเราต้องใช้เงิน ปรากฏว่าเราต้องใช้เงินแล้วเราต้องมาขายเงินหรือขายสินทรัพย์นะครับขายหุ้นขายอะไรก็แล้วแต่ในการทำ dollar cost average ของเราตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าบางทีเราไปขายในจุดที่ราคาสินทรัพย์ลง คือถ้าขายราคาสินทรัพย์ขึ้นไม่มีใครบ่นหรอกนะครับนอกจากลงทุนปีนึงแล้วยังไม่ได้ประโยชน์ลงทุน2ปีแล้วยังไม่ได้อะไรเราต้องมานั่งถูกบังคับขายในราคาที่ถูกเองมันก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ที่แบบเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่โดนบูลลี่อยู่เป็นประจำ สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษมครับ เป็น Head of Research and Content ของบริษัทหลักทรัพย์ Pi ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ครับ Pi Invest Club นะครับ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าเราจัดรายการนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับวัตถุประสงค์หลักๆของ Pi Invest Club นะครับเราต้องการที่จะสร้างองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนไม่ใช่เฉพาะหุ้นนะครับในบริษัทหลักทรัพย์ Pi แล้วก็ให้ลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ Pi เนี่ยสามารถเข้ามาหาความรู้ในเรื่องของการลงทุน เพราะเราเชื่อว่า ความรู้มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทหลักทรัพย์ Pi เราเนี่ย สามารถที่จะนำเสนอองค์ความรู้ให้กับลูกค้าได้ เราเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะประสบความสำเร็จ และคลิปนี้ Pi Invest Club คลิปแรกนะครับ มันก็เป็นหนึ่งในการที่เราจะเริ่มต้นของการให้ความรู้ และในอนาคตคอยติดตามนะครับว่า Pi Invest Club เราจะมีโครงการอะไรดีๆ ตามมาอีกมากมาย ติดตามได้จากรายการนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้คลิปแรกเราจะมาให้ความรู้การลงทุนแบบเรียบง่ายนะครับ แต่ทำได้ยากอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ทำมาแล้ว 1 ปีกับลูกค้าของเราก็คือตัว Pi DCA Project นะครับ อันนั้นคือโปรเจกต์1ในภายใต้ Pi Invest Club นะครับ นอกจากองค์ความรู้ที่เราจะสร้างแล้ว เราจะจัดพอร์ตการลงทุนให้ลูกค้าด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มต้น Pi DCA Project 2 ด้วยภายใต้ Pi Invest Club เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามรายการนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการลงทุนในรูปแบบ Dollar Cost Average หรือ DCA ครับ จริงๆ การลงทุนแบบ Dollar Cost Average นะฮะ DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Average เนี่ยเป็นการลงทุนที่ปราบเซียน นะฮะดูเหมือนจะเป็นการลงทุนที่ง่ายมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายจริงๆมันยากมากนะเพราะว่ามันต้องอาศัยความอดทนและมีวินัย หลักการง่ายมากจริงๆนะการลงทุนแบบ Dollar Cost Average ก็แค่ซื้อสินทรัพย์ ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นนะ เป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นกองทุนรวม หรือจะเป็น สินทรัพย์ที่คุณสนใจตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาล แค่ใช้จำนวนเงินเท่าๆกันทุกเดือน แล้วก็ซื้อสินทรัพย์ที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยทุกๆเดือนในจำนวนเงินเท่าๆกัน นะครับ แค่นั้นเองคือหลักการง่าย แต่ว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันมักจะมีคนบูลลี่ การลงทุนแบบ dollar cost average เป็นประจำว่าไม่เห็นประสบความสำเร็จเลย ซึ่งเดี๋ยวมาฟังกันต่อไปว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนแบบง่ายๆแบบนี้ครับ คือ dollar cost average ปัจจัยสำคัญของการลงทุนแบบ dollar cost average หรือ DCA เนี่ยจริงๆแล้วหลักการมันเรียบง่ายมากนะครับแต่สิ่งที่ น่าจะเป็นความยากที่สุดคือทัศนคติต่อการลงทุนแบบ dollar cost average ด้วยเหตุผลว่าการที่เราจะซื้อสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งทุกๆเดือน เป็นจำนวนเงินเท่าๆกันจะ 1,000 บาทก็ได้จะ 10,000 บาทก็ได้ หรือจะ 50,000 บาทก็ได้ มันต้องอาศัยความอดทนและมีวินัยมาก เพื่อที่จะเห็นสินทรัพย์ที่เราเลือกเนี่ยมีการเติบโตได้นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นยิ่งถ้าปีไหนสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยมันลงอย่างทองคำก็ได้ หรือจะหุ้นก็ได้ในที่ปรับตัวลดลงมา หรือแม้กระทั่งสักวันหนึ่งเราก็คงจะเห็นหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับตัวลดลงมา แล้วโชคร้ายมากเลยเราไปเริ่มต้นทำกลยุทธ์นี้ dollar cost average ในช่วงเวลานั้นพอดี ปรากฏว่าพอลงมาเนี่ยเราทำไปได้ปีเดียวปีหนึ่งปรากฏว่าพอร์ตติดลบเราก็ตกใจแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทัศนคติที่ดีก่อนว่า เรื่องของการลงทุนแบบ dollar cost average เนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับปีหนึ่งยังไม่พอเลย อย่างน้อยมันต้องมี 5 ปี เพราะว่ารอบของการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์เนี่ยโดยธรรมชาติเวลาลงแบบหนักที่สุดเลยนะในแต่ละสินทรัพย์ มันก็ลงประมาณ 2-3 ปี หลังจากนั้นก็จะเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น อันนี้คือหลักการอันแรกก่อนคือทัศนคติในการลงทุนและต้องเข้าใจในรูปแบบการลงทุน อันที่สองเลยเนี่ยเราต้องเลือก หุ้นพื้นฐานดี หลังจากเราคุยเรื่องของความมีวินัยแล้วก็อดทนแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทัศนคติ แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญรองลงมาเนี่ยก็คือการเลือกสินทรัพย์ คือการลงทุนแบบ dollar cost average ที่เราคุยกันว่าโดนบูลลี่กันบ่อยครั้งเนี่ยหลักๆเลยคือเราดันไปเลือกสินทรัพย์ที่ผิด คือไม่ว่าจะลงทุนแบบไหนนะ ถ้าราคาสินทรัพย์มันลงอะยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ขาดทุนอยู่ดี แต่ว่าถ้าเราเลือกสินทรัพย์ที่ขึ้น มันยังไงมันก็กำไรอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องเลือก สินทรัพย์ที่มีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะยาว ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนในระยะสั้น แต่ต้องบอกนิดนึงการลงทุนแบบ dollar cost average มันมีข้อดีคือ ถ้าราคาสินทรัพย์มันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ อย่างถ้าเป็นพูดถึง SET Index เนี่ยถ้ามันเคลื่อนไหวอยู่แถว1,200ถึง1,500 จุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย3-4 ปีเนี่ยเราจะพบว่าการลงทุนแบบ dollar cost average จะกำไร ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นขาขึ้น มันจะเป็นออกแนวการเคลื่อนไหวของราคาออกข้างๆเพราะว่า dollar cost average มีจุดดี ตรงที่ว่ามันเป็นการเฉลี่ยต้นทุน cost average มันก็บอกอยู่แล้วนะเฉลี่ยต้นทุนให้ต่ำลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นหมายถึงว่าเวลาราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในโซนล่าง ถึงแม้ว่าจะอยู่ sideway ออกข้างๆนะ แต่ถ้าอยู่โซนล่างเนี่ยเราก็จะได้จำนวนสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจำนวนนะไม่ใช่ปริมาณจำนวนสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ในขณะที่พอสินทรัพย์ราคาแพงขึ้น เราก็จะได้จำนวนน้อยลง มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ต้นทุนเฉลี่ย cost average เนี่ยมันจะต่ำกว่าการที่เป็นค่าเฉลี่ยปกติ ดังนั้นเวลาออกข้างๆเนี่ยเราจะได้ต้นทุนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นโดยในระยะยาวเนี่ยต่อให้มาออกข้างๆ เราก็ยังคงมีกำไรอยู่ดี เพราะฉะนั้นการลงทุนแบบ dollar cost average เนี่ยอดทนมีวินัยระยะยาวเลือกสินทรัพย์ที่ดี ดีไม่ต้องถึงขนาดดีมากขนาดนั้นค่าให้มันในระยะยาวเราคิดว่าสินทรัพย์เนี่ยอย่างน้อยมันไม่ได้เป็นทิศทางขาลงแค่นั้นเอง แล้วก็ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอันดับ 3 ต่อมา ที่ลงทุน dollar cost average แล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเราไปใช้เงินร้อน เราไม่ได้ใช้เงินเย็นเงินเย็นไม่ได้เงินญี่ปุ่นนะ เงินเย็นคือเงินที่เราคิดว่าในอีก 5 ปีอย่างน้อยต้อง 3 ปีอ่ะหรือ 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะไม่ใช้เงินก้อนนี้เลย เพราะเมื่อใดก็ตามที่สมมติว่าเราทำ dollar cost average ไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าสินทรัพย์ราคาสินทรัพย์ของเรา ซึ่งอาจจะมาถึงหุ้นด้วยเนี่ยลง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 แล้วถึงเวลาเราต้องใช้เงิน เราไม่ได้กันเงินฉุกเฉินเราไม่ได้กันเงินสำรองอะไรไว้เลย ปรากฏว่าเราต้องใช้เงินแล้วเราต้องมาขายเงินหรือขายสินทรัพย์นะครับขายหุ้นขายอะไรก็แล้วแต่ในการทำ dollar cost average ของเราตรงนี้ แล้วเราก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลย มันก็จะกลายเป็นว่าบางทีเราไปขายในจุดที่ราคาสินทรัพย์ลง คือถ้าขายราคาสินทรัพย์ขึ้นไม่มีใครบ่นหรอก ไม่มีใครบูลลี่หรอก พอถึงเวลาขายตอนสินทรัพย์ลงแต่ก็ต้องเอาใช้เงินเนี่ยมันก็จะทำให้ดูความรู้สึกว่าเฮ้ย DCA ไม่ได้ประโยชน์นะครับนอกจากลงทุนปีนึงแล้วยังไม่ได้ประโยชน์ลงทุน 2 ปีแล้วยังไม่ได้อะไรมันต้องมานั่งถูกบังคับขายในราคาที่ถูกเองมันก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ที่แบบเอ้ยเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่โดนบูลลี่อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นหนึ่งต้องมีวินัยและอดทนให้ได้ในระยะยาว ยาวนี่ไม่ได้ 3 ปี 5 ปีนะมันต้องยาวกว่านั้น เลือกสินทรัพย์ที่เราคิดว่ามันมีพื้นฐานที่ดีในระยะยาว แล้วก็สุดท้ายเราต้องเป็นเงินเย็นนะครับในการที่จะมาลงทุนใน dollar cost average เป็นคำถามที่มีเข้ามาอยู่เป็นประจำว่ากลยุทธ์การลงทุนแบบ dollar cost average เนี่ยเหมาะกับผมไหมเหมาะกับฉันไหมต้องบอกนิดนึงก่อนคือมันเริ่มต้นคำว่า dollar cost average เนี่ยให้เราคิดเสมอก่อนเลยว่ามันการลงทุนระยะยาว แล้วเราก็คุยกันไปแล้วต้องใช้เงินเย็นต้องมีความอดทนมีวินัย เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับคนที่เก็งกำไรแน่นอน แน่นอนแต่ว่ามันเหมาะกับนักลงทุนที่เราเน้นการลงทุนในระยะยาว ไม่ว่าสินทรัพย์นั้นจะเป็นสินทรัพย์ใดๆก็ตามนะ ดังนั้นอยากจะให้เราเข้าใจก่อนว่าคือหนึ่งก่อนนักลงทุนเนี่ยบางคนเนี่ยมีหลายประเภท บางคนจะกันเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ออมไว้ลงทุน อีกส่วนหนึ่งเอาไว้เก็งกำไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ยฉันจะนักเก็งกำไรอย่างเดียว ฉันจะเป็นนักลงทุนอย่างเดียว ผมเชื่อว่าถ้าเราเอา dollar cost average ตรงนี้นำมาประยุกต์ใช้กับทุกคนได้เนี่ยก็หมายถึงว่าการออมหรือว่าการลงทุนในทุกๆเดือนได้เนี่ยแล้วกันเงินส่วนนี้เป็นเงินเย็นและเป็นเงินลงทุน ส่วนเงินอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าจะมีนะครับไม่มีไม่เป็นไรนะจะเอาไปเก็งกำไรหรือจะไปการลงทุนในรูปแบบอื่นไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เหมาะกับการลงทุนแบบนี้ก็คือพนักงานเงินเดือนฟรีแลนซ์แม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจทำได้หมดเลยขอให้แค่ว่าเงินก้อนนี้เราคิดว่าอยากจะให้เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวแค่นั้นเอง หุ้นที่เหมาะนี่เป็นหุ้นแล้วนะ <laughs> เป็นหุ้นละ จริงๆถ้าเรา DCA เนี่ยดอลลาร์เขาใส่ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือจัดพอร์ตการลงทุนได้นะ อย่างเช่นสมมติถ้าเราอยากลงทุนตราสารหนี้ 40% ลงทุนหุ้น 40% ลงทุนเป็น พันธบัตรรัฐบาลทั้ง 20% เนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งตราสารหนี้ 40% ลงทุนผ่านกองทุนได้หุ้นมาเลือกเป็นรายตัวได้หรือจะลงทุนผ่านกองทุนก็ได้พันธบัตรรัฐบาลหรือจะเป็นทองคำก็ได้นะ ก็สามารถเลือกเป็นกองทุนทองคำหรือว่ากองทุนพันธบัตรรัฐบาลได้หรือจะเป็นกองทุนต่างประเทศหุ้นต่างประเทศได้หมดเลยเราสามารถจัดพอร์ตได้ เพราะข้อดีสมมติถ้าเราลงทุน1,000เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อกองหนึ่ง400กองหนึ่ง300 บาทกองหนึ่ง200 บาทได้มันก็จะเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดี แต่ถ้าเราบอกว่าแล้วถ้าเราจะ dollar cost average เฉพาะหุ้นอย่างเดียวล่ะก็จะเป็นคำถามที่สำคัญว่าแล้วเราจะเลือกหุ้นแบบไหนดีจริงๆ ถ้าให้พูดแบบกำปั้นทุบดินเลยก็หุ้นดีแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าไอ้คำว่าหุ้นดีมันมีหลายรูปแบบนะเอาที่หนึ่งก่อนคือที่พี่จะเลือกเนี่ยหนึ่งคือต้องเป็นบริษัทที่ หนึ่งคือทำธุรกิจมานานนะคำว่านานนี่คือแบบผ่านวิกฤตมาหลายรอบอะแล้วบริษัทเนี้ยสามารถที่จะผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาได้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องนั่งพิสูจน์ว่าไอ้บริษัทเนี้ยในอนาคตถ้ามันเจอวิกฤตอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถที่จะผ่านวิกฤตไปได้หรือเปล่าถ้าเรามั่นใจว่าโอ้โหเขาผ่านมาตั้ง 3-4 วิกฤตแล้วตั้งแต่ต้มยำกุ้งตั้งแต่ซับไพรม์เจอโควิดเองก็ยังผ่านมาได้เราก็มั่นใจได้ว่าบริษัทนี้น่าจะผ่านวิกฤตมาได้เพราะนั้นหมายถึงว่าฐานะทางการเงินของบริษัทนี้ก็ต้องดีกลายเป็นว่าเราลงทุนแบบ dollar cost average เรากลับให้ความสำคัญเรื่องนี้มากกว่าที่จะไปให้ความสำคัญกับเรื่องการเติบโตเพราะว่าการเติบโตในระยะยาวในบริษัทเริ่มต้นจากบริษัทเล็กๆจะใหญ่ไม่ยากแต่พอใหญ่เราจะใหญ่ต่อเนี่ยมันยากมากเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นไปที่บริษัทที่มีความยั่งยืนพอเราผ่านตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องลงทุนคือในหุ้นเนี่ยยังไม่บอกชื่อนะ <laughs> ในหุ้นเนี่ยมันมีทั้งหุ้นไทยในประเทศและก็ต่างประเทศต้องบอกนิดนึงก่อนว่าหลายคนก็จะกลัวว่าถ้าหุ้นไทยไม่น่าสนใจเราควรจะ dollar cost average หุ้นไทยอยู่ไหมเราก็ต้องขอเข้าใจนิดนึงก่อนว่าหุ้นไทยเนี่ยมันหลากหลาย มันมีทั้งอุตสาหกรรมที่จะเติบโตไปตามเศรษฐกิจหรือมากกว่าเศรษฐกิจแล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่า sunset หรือว่าอุตสาหกรรมที่มันไม่น่าจะไปต่อได้ซึ่งทุกคนก็รู้ว่ามีอะไรบ้างร้านหนังสือมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเองเราก็มีจุดน่าสนใจนะเราจะมี megatrend เราจะมี S curve ของประเทศไทย ซึ่งทุกคนก็รู้ว่า S curve เดิมมันก็คือการท่องเที่ยว การบริการ โรงพยาบาล ค้าปลีก แต่ S curve ใหม่ก็มีรถ EV พลังงานสีเขียวพวกนี้มันคือเราต้องรู้ก่อนว่าประเทศไทยเราจุดไหนที่เราจะเติบโต แล้วเราก็ไปเลือกหุ้นในจุดนั้น และยิ่งเป็นบริษัทที่ผ่านวิกฤตมาแล้ว แล้วก็อยู่ในจุดนั้นก็น่าจะทดสอบได้ว่าเอ้ยมันน่าจะไปต่อได้ อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเราด้วยความที่บริษัทผ่านมานานเนี่ยเราจะมี track record ที่ดีในเรื่องของ good governance อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าเราลงทุน dollar cost average เนี่ยมันลงทุนหลายปีนะ มันไม่ใช่บอกว่าเราปีเดียวแล้วเราจะขายแล้วเราจะไปเปลี่ยนเป็นหุ้นอื่น เราไม่ได้เก็งกำไร เราก็กะว่าเราเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งหรือเลือกสินทรัพย์อะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องคิดว่าเราต้องอยู่กับเขาไปนานเราต้องคิดว่ามันต้องอยู่ไปนานเพราะฉะนั้น good governance เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ ว่าเฮ้ยถ้า ในอดีตที่ผ่านมาผู้บริหารมีประเด็นทุจริต หรือว่าไม่โปร่งใสหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งแน่นอนบริษัทที่ผ่านเปิดมานานผ่านวิกฤตมาเนี่ยก็น่าจะพิสูจน์ข้อนี้ไปได้ แต่เราก็ต้องเช็คนะ ว่าบริษัทเนี่ยมี good governance นะครับหรือคุณธรรมในการบริหารมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือหลักการคร่าวๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะไปมองที่การเป็นผู้นำในธุรกิจว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกบริษัทไอ้เราเลือกอุตสาหกรรมแล้วนะ เราคิดว่าประเทศไทยเหมาะกับอุตสาหกรรมนี้นะ good governance แล้วนะ ผ่านวิกฤตมาเยอะแล้วนะ แล้วเป็นผู้นำอีก ในธุรกิจนั้นๆ เช่น โรงแรม โรงพยาบาล ค้าปลีกนะครับ พลังโรงไฟฟ้า Green Energy หรือจะเป็นรถไฟฟ้า EV หรือทำแบตเตอรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาเป็นผู้นำในธุรกิจนั้นๆเนี่ยมันก็น่าจะตอบสนอง มันก็น่าจะเติบโตในฐานะที่เป็นผู้นำพูดง่ายๆคือการเป็นผู้นำเนี่ยมีข้อดีหน่อยตรงที่ว่าเขาก็จะมีศักยภาพในการทำกำไรได้ดีกว่า การเติบโตของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นพอเรากลับมาดูที่แล้วหุ้นไทยเรานะหุ้นต่างประเทศก็จะมีหุ้นกลุ่มหนึ่งอย่างถ้าใครไปลงทุนในอเมริกาเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพราะว่าเก่งทางด้านนั้น ถ้าเราไปลงทุน ในยุโรปเราก็มองว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ พวก ยานะครับพวก healthcare เขาก็มีธุรกิจทางด้านนี้ หรือว่าถ้าไปลงแบบในไต้หวันก็จะมีเซมิคอนดักเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ในแต่ละประเทศจะมีจุดเด่น ของแต่ละประเทศเช่นเดียวกับประเทศไทย พี่ยังมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้อง กับการท่องเที่ยว กับ ตัวภาคบริการนะครับโลจิสติก มันมีไหมบริษัทที่ได้ทั้งโลจิสติก ได้ทั้งท่องเที่ยว ได้ทั้งภาคบริการทั้งหมดเลยรวมกันหมดเลยในตัวเดียวกันแม้กระทั่งได้ Green Energy ด้วยเนี่ย Green Energy ไปอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยก็คือหุ้น CPALL มันเรามานั่งคิดกันหน่อยนะไม่ได้บอกให้แนะนำให้ลงทุนนะเรามานั่งคิดกันก่อนนะเริ่มต้นก่อนว่าหนึ่งคือผ่านวิกฤตมาหลายรอบหรือยังโอ้โหอันนี้ชัดเจนมากคุณไม่ว่าจะวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตซับไพรม์วิกฤตโควิดเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว ไม่ขาดทุนด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมา สองก็คือว่าเขาอยู่ใน S curve ไหมอ่ะท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ต้องมาก็ต้องเข้า 7-Eleven Lotus Makro นะครับ ภาคบริการค้าปลีกนะก็อยู่การเป็นไปตามการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ ต่อมาเข้าไปอยู่ใน S curve ของประเทศไทยไหมนะครับก็ต้องแน่นอนว่าท่องเที่ยวมันเป็น S curve ใหม่ของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ Good governance ไหมที่ผ่านมาในหลายหลายวิกฤตเนี่ยมันพิสูจน์ได้หรือยังหรือผู้บริหารของเขาเนี่ยมีการทุจริตหรือว่าในแง่ของความไม่โปร่งใสในแง่ของการบริหารงานหรือเปล่านะครับเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ไหมคำถามสุดท้ายก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้นำในธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เรายังพอเห็นว่าถ้าเราเลือกบริษัทนี้มันก็น่าจะเติบโตในระยะยาวแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่เหมาะกับการทำ dollar cost average แต่การทำ dollar cost average เนี่ยจริงๆแล้วมัน ไม่ใช่ว่าเราต้องทำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปด้วยนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหุ้นแค่ตัวเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยยังมีหุ้นอีกหลายตัวที่น่าสนใจในการทำ dollar cost average ที่เราจัดรายการนี้มาก็ Pi Invest Club นะครับใน Pi Invest Club เรามีโครงการจัดพอร์ตการลงทุนให้กับลูกค้านะครับจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราก็มี Pi DCA Project นะครับซึ่งเราเริ่มต้นโครงการ Project One นะครับก็คือไอการลงทุนทุกเดือนนี่แหละนะครับเราขั้นต้นก็คือลงทุนเดือนละหมื่นในหุ้นที่ผมหรือว่าทีมงานเลือกขึ้นมาให้ลงทุนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นไปเรื่อยๆเริ่มเมื่อ ปี 2023 เดือนมกราคมนะครับก็1ปีกับอีก 2-3 เดือนละที่เราเริ่มโครงการกันมาก็เงินต้นก็เพิ่มเป็น 120,000 130,000 เรียบร้อยละ ปรากฏว่า เราทำกันอย่างนี้มาทุกเดือนแล้วก็หุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราก็มีอยู่ประมาณ8หุ้นนะฮะ ตลาดหุ้นจากวันนั้นจนถึงวันที่เราคุยกันวันนี้นะครับที่ประมาณ 1,400 จุด 1,380 จุดเนี่ยตลาดหุ้นก็ลบมาประมาณ 18% พอร์ตของเราเนี่ยลดลงแค่ 2% นะครับ ซึ่งชนะตลาดถึง 16% อันนี้ต้องบอกนิดนึงก่อนว่ามันด้วยการที่เรามีวินัยและอดทนและเลือกหุ้นที่มันอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็เลยคิดว่า ถ้าเราบอกว่าหยุดโครงการหนึ่งแล้วเราไม่มีโครงการสองก็มีลูกค้าถามเข้ามาว่าเอ๊ะมันเราจะเข้าไปร่วมยังไงเพราะว่าตอนนี้มันโครงการพอร์ตมันตั้ง 140,000 แล้ว <laughs> เขาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจาก 140,000 บาทจะเอายังไงดีก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราก็ควรมี
DCA Project 2 ขึ้นมานะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าร่วม ได้มากขึ้นจากที่ Project 1 นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งอย่างไรเราก็จะทำแล้วเนาะเราก็ตั้งให้มันเป็น Invest Club ไปเลยอะ่ะซึ่งใน Invest Club เนี่ยมันก็จะมีไอ้ DCA ตรงนี้อยู่ในนั้น แล้วทุกคนก็เข้ามาจอย Invest Club ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ส่วน Pi DCA Project 2เนี่ยเราจะเริ่ม ให้ลงทุนจริงๆเนี่ยก็คือนู่นเลย ปลายเดือนเมษายนนะครับปกติเนี่ยเราจะซื้อหุ้น ทุกสิ้นเดือนนะครับของทุกเดือนนะครับตั้งแต่ 31 มกราคมปีที่แล้ว 2023 จนถึงปัจจุบันนะครับ โครงการนี้เราก็จะเริ่มโครงการ2เนี่ยก็คือเริ่มซื้อครั้งแรกเลย เริ่มขั้นต้นคือ 10,000 บาท แล้วเดี๋ยวผมจะเลือกหุ้นให้ ทีมงานจะเลือกหุ้นให้ แล้วก็เริ่มลงทุนก็ถ้าไม่ได้ติดเสาร์อาทิตย์นะก็จะเป็น 30 เมษายน ก็คือสิ้นเดือนเมษาเราก็จะให้ paper แล้วก็ พอเห็น paper ให้ซื้ออะไรในเดือนนี้แล้ว ก็ซื้อตาม แล้วจากนั้นไปเราก็จะเก็บ track record เหมือนกับที่เราเก็บ track ในจริงๆ สามารถลูกค้าสามารถที่จะดู paper ถาม marketing ได้นะครับ ดู paper ว่าไอ้ DCA Project 1 เป็นยังไง แล้วก็รอมาทำตัว DCA Project 2 เราก็จะ track record ทำตารางทำ performance ได้เงินปันผลไปเท่าไหร่ ในโครงการ Pi DCA Project 2 นะครับ อันนี้ก็อยากเชิญชวน ให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาร่วมกันเป็นครอบครัวของ Pi Invest Club นะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษ อื่นๆมากมายนะครับ เพราะว่าถ้าใครเข้ามาในโครงการ Pi Invest Club เข้ามาใน Under Pi DCA Portfolio เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการที่จะลงทะเบียนเรียนหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะมีทั้งปีเดือนละคลาสเดือนละคลาสไปเรื่อยๆ ก็สอนโดยผมบ้างน้องๆ บ้างหรือว่าแขกรับเชิญ วิทยากรพิเศษเข้ามาบ้างอาจจะมี Company Visit พาไปวิเคราะห์เรื่องจริงๆ ประเมินมูลค่าหุ้นก็จะอยู่ในคลาสเหล่านี้ นอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษในการที่จะเข้า Invest Meeting Club นะครับ Pi Invest Meeting Club ซึ่งเราก็จะจัดตอนสิ้นปี อันนี้ก็ต้องมีการจับฉลากกันนะเนาะว่าใครจะได้เข้าร่วมมีรางวัลแจกกัน แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเข้า Pi Social Group ด้วยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าผมจะเข้าไปตอบคำถามได้ตลอดนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เปิดขึ้นมาเพื่อจะแลกเปลี่ยนคนที่เข้าโครงการ Pi Invest Club ให้ได้พูดคุยกันนะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรที่ผมจำเป็นที่จะต้องเข้าไปชี้แจงหรือเข้าไปตอบคำถามก็จะเข้าไปจอยในคลับนี้นะครับเพราะฉะนั้น อยากเชิญชวนนะครับมันไม่ใช่แค่ DCA Project 2 นะครับแต่มันเป็น Umbrella ของ Pi เลยก็คือ Pi Invest Club ที่จะมีเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปอีกหลายๆปี
หากท่านต้องการที่จะสร้างพอร์ตการลงทุนในหุ้นให้เติบโตนะครับมาเข้าร่วมโครงการ Pi DCA Project 2 นะครับกับพวกเรานะครับแล้วเราเชื่อว่าเราจะสร้างสินทรัพย์ของท่านให้เติบโตในระยะยาวอย่างต่อเนื่องครับ